วิธีเปิดคอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์ 1. เปิดสวิตช์ UPS ของคอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์เป็นสถานะ on 2. กดปุ่ม Power ที่ CPU และจอคอมพิวเตอร์เพื่อเปิดเครื่องให้พร้อมใช้งาน ส่วนขั้นตอนการปิดคอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์มีขั้นตอนดังต่อไปนี้ 1. ก่อนปิดเครื่องควรปิดโปรแกรมที่ใช้งาน หรือหน้าต่าง Windows ทุกหน้าต่างให้เรียบร้อย 2. คลิกที่ปุ่ม Start จากนั้นคลิกที่ Shutdown ในกรณีที่มีการอัปเดต Windows ควรรอให้อัปเดต Windows ให้เสร็จเรียบร้อยก่อน แล้วค่อยปิด UPS 3. ปิดสวิตช์ UPS ของคอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์เป็นสถานะ Off หากมีปัญหาการใช้งาน สามารถดูสติกเกอร์วิดีโอการใช้งาน และการแก้ปัญหาได้ด้วยตนเองที่หน้าตู้แดง